เอาเอาบ้านละโมก้อนเนี่ย มาที่ว่าจัดเชื้อ คนมาเราลงนี้เลย มาหากันดี อยู่ในบ้านอยู่นอนอยู่ในบ้านอยู่ไปตกก็ตกว่าลงไปคือ เรื่องน้ำท่วมนี่ละยากหลาย เอามาเบิกกันนิ่งมา
ไม่ไม่แจกเลยครับ เดี๋ยวเขาจะทำเป็นชุด
มา สภาพ
ถ้าแจกอย่างนี้ก็จะ
จะทำเป็นชุดก่อน
ตกอีกไม่ได้จ้ะ
โอ้โห
หลายหลายมาคน
อืม
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอามามาคืนเขาใช่ไหม มึงเตรียมหรือยัง
กำลังขนของ
สูงแน่หน้าเกินสูงแน่ เขียนเขียนเขียนอะไรพวกนี้เลยเอาเราคือเป็นเรื่องไม่เขียนเรื่องมันยาก เออรับรับคือไปรับเขาเพิ่มไปเนี่ย เขียนไม่ยากเออ ไม่อย่างไรเนี่ย
สิบล้อหนึ่งครับผม
เสื้อผ้าไปพูดไปพูดเสื้อผ้าพวกนั้นไปนั่นเสื้อผ้าพวกนั้น เออครับ เออเอาเอามาพี่ผมเสื้อผ้ามาพี่มาพี่แต่ผ้าห่มมาไปพูด เออจะเป็นผ้าห่มผ้านั่นมันเอาไปพูดผ้าเช็ดตรงเช็ดโต ของจำด้วยผ้ายังเอาไปพูดเด้อเป็นยาเป็นยาเอาไว้ดีทุกคน อะไร
ทีมงานนครปฐม
ผลไม้ อะไร เอามานี่
นี่ครับ
ผลไม้ใช่ไหม
น้ำลงน้ำดื่ม
อันอันมื้อนี้ เด้อ ให้ใจเย็นๆทุกคนต้องได้ในบ้านมงเขาเลยแต่ว่าเวียนเทียมมาเนี่ย ครับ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 บ้านเดี๋ยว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 รอเดี๋ยวนะครับเด้อเอาท่านี้แล้วทุกคน เฝ้าเอาเฝ้าเบลคนออกไป ไปแม่ เบลนั่งนี่เนี่ยเองมาที่นี่ช่วยกัน